บนโลกใบนี้มีลัทธิต่างๆอยู่มากมายและมีหลายลัทธิที่เราแทบไม่รู้จักเลยและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบลัทธิยุคโบราณที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบลัทธิมิทราส จากหลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่าลัทธิมิทราสนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นลัทธิแบบลับๆในจักรวรรดิโรมันซึ่งสาวกจะเรียกแทนตัวเองว่าซินเดซิออยโดยพวกเขาจะบูชาเทพเจ้าเพียงองค์เดียวนั่นก็คือเทพเจ้ามิทราสพวกเขามีวิหารลับอยู่ใต้ดินที่เรียกว่ามิเทรเอียมภายในมีการตกแต่งด้วยภาพวาดและงานประติมากรรมที่เป็นรูปของเทพเจ้ามิทราสกำลังเชือดวัวโดยมีงูและสุนัขเงยหน้ารับเลือดจากวัวอยู่ซึ่งในช่วงเวลานั้นการมีอยู่ของลัทธินี้ถือเป็นความลับถึงขนาดที่ไม่มีการบันทึกเป็นเอกสารหลักฐานใดๆอยู่เลยจะมีก็เพียงแค่สถานที่ภาพวาดและงานประติมากรรมเท่านั้นนั่นจึงทำให้นักวิชาการมีข้อมูลอยู่น้อยมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ทางนักวิชาการค่อนข้างแน่ใจนั่นคือสมาชิกของลัทธินี้ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นและพวกเขามักจะมารับประทานอาหารร่วมกันในวิหารใต้ดินแต่ทว่าข้อมูลในส่วนของพิธีกรรมและกิจกรรมต่างๆก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบัน อันดับที่เก้าลัทธิบูชาหลุมอุกกาบาตคาลี เจ็ดพัน ปีที่แล้วก็ได้มีอุกกาบาตตกมาที่ประเทศเอสโตเนียโดยประเมินกันว่ามันน่าจะมีความรุนแรงเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ที่เมืองฮิโรชิมาและมันก็ทิ้งร่องรอยเป็นหลุมอุกกาบาตเอาไว้มากมายและหนึ่งในนั้นก็คือหลุมที่มีชื่อว่าคาลีที่มีความกว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรที่ล้อมรอบไปด้วยก้อนหินที่ถูกกลุ่มสาวกเอามาวางเอาไว้และจากหลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่าบริเวณหลุมอุกกาบาตแห่งนี้น่าจะเคยมีการประกอบพิธีกรรมบางอย่างเนื่องจากมีการค้นพบซากโครงกระดูกจำนวนมากซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นเครื่องสังเวยของคนในลัทธิหรือไม่ก็อาจจะเป็นความเชื่อบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องเอากระดูกมาทิ้งไว้ที่นี่ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าซากกระดูกที่พบเจอนั้นก็มีอายุตั้งแต่หลายพันปีมาจนถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีที่แล้ว อันดับที่แปดลัทธิโซเบก โซเบกนั้นคือหนึ่งในเทพเจ้าอียิปต์โบราณที่มีร่างกายเป็นคนมีหัวเป็นจระเข้มีลักษณะนิสัยดุดันตามแบบฉบับของจระเข้ซึ่งเรื่องราวของเทพเจ้าองค์นี้ก็มีให้เห็นตั้งแต่สมัยที่อียิปต์เริ่มต้นมีการบันทึกด้วยการเขียนและอิทธิพลของเทพเจ้าองค์นี้ก็ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นและดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเชื่อกันว่าเทพเจ้าโซเบกองค์นี้มีความเกี่ยวพันกับแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญมากๆของอียิปต์โดยลัทธิบูชาเทพเจ้าโซเบกเชื่อว่าพระองค์คือเทพอีกองค์หนึ่งที่ประทานความอุดมสมบูรณ์มาสู่อียิปต์ทำให้แม่น้ำไนล์เต็มไปด้วยน้ำมีสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์ซึ่งส่งผลต่อการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ด้วยเช่นกันซึ่งวิธีการบูชาของคนในลัทธิก็คือการออกล่าจระเข้พวกเขาเชื่อกันว่าการเสี่ยงชีวิตเพื่อล่าจระเข้นี้มันเป็นการแสดงถึงความเสียสละและความมุ่งมั่นของตัวเองที่มีต่อเทพเจ้าโซเบกซึ่งจระเข้ที่ถูกล่าเหล่านี้ก็จะมีการนำเอาซากศพมาทำเป็นมัมมี่ในภายหลัง อันดับที่เจ็ดลัทธิบูชาเทพเจ้า Cybele ในการแสดงความเคารพต่อเทพเจ้านั้นบางลัทธิอาจจะต้องสละเวลาในการสวดภาวนาบางลัทธิอาจจะต้องเสียสละสิ่งของต่างๆมาเป็นเครื่องสังเวยแต่นั่นก็ไม่ใช่สำหรับลัทธิบูชาเทพเจ้า Cybele เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องเสียสละไปนั้นก็คืออัณฑะของตัวเองโดยการจะเป็นผู้ติดตามของเทพเจ้า Cybele มันหมายถึงการที่พวกเขาต้องตัดอัณฑะของตัวเองออกไป ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัตินั้นก็จะถือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมของทุกปีเป็นวันแห่งเลือดคือจะมีการตัดอัณฑะทิ้งไปแล้วเอาเลือดที่ไหลออกมานั้นไปถวายบนแท่นบูชาแต่ทว่าในเวลาต่อมาในส่วนของสาวกที่เป็นชาวโรมันนั้นพวกเขาไม่ต้องการตัดอัณฑะของตัวเองเนื่องจากพวกเขาให้ความสำคัญกับความเป็นใหญ่ของเพศชายดังนั้นวิธีการของพวกเขาจึงเปลี่ยนไปแทนที่จะตัดอัณฑะของตัวเองก็หันมาบูชาด้วยเครื่องในวัวแทน อันดับที่หกลัทธิบูชาเทพเจ้า Sabazios Sabazios คือเทพเจ้าของชาวทราเชียนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในทวีปอินโดยุโรปโบราณและต่อมามีการแพร่หลายในอาณาจักรโรมันซึ่งสิ่งที่ทำให้เทพเจ้า Sabazios แตกต่างไม่เหมือนใครก็คือสัญลักษณ์ที่สาวกใช้ในการบูชาซึ่งมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าหัตถ์พระเจ้าโดยเราจะสามารถพบเจอมือที่ทำจากโลหะนี้ได้ทั่วยุโรปนี่คือมือที่ชูสามนิ้วแทนการให้พรของพระองค์และส่วนใหญ่จะมีงูเกี่ยวพันอยู่รอบมือและมีลูกศรวางอยู่บนนิ้วโป้งแต่ทว่าก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเพิ่มเติมที่แตกต่างออกไปบางชิ้นมีลวดลายเป็นรูปเต่าหัวแกะตราชั่งและกิ่งไม้เป็นต้นโดยที่ในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์เหล่านี้ได้อย่างถ่องแท้และกล่าวกันว่าข้อมูลเชิงลึกต่างๆที่อยู่ภายในลัทธิจะถูกส่งต่อกันในหมู่สมาชิกแบบปากต่อปากโดยที่แทบจะไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนั่นจึงได้ทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ห้าลัทธิบูชาเทพเจ้า Glycon หนึ่งในวิธีการสร้างลัทธิให้มีคนติดตามจำนวนมากก็คือการสร้างปาฏิหาริย์ให้คนเชื่อก่อนและนั่นก็คือสิ่งที่คนที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์แห่งเมืองอบอโนเทคอสสร้างขึ้นมาโดยในช่วงกลางศตวรรษที่สองเขาได้ทำการสร้างเทพเจ้าสร้างปาฏิหาริย์ต่างๆและสร้างหุ่นมือขึ้นมาโดยลัทธิที่ว่านี้มีสัญลักษณ์เด่นคืองูที่มีผมที่อเล็กซานเดอร์นั้นใช้จูงใจผู้คนให้เชื่อว่างูศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้มีนามว่า Glycon ซึ่งฟักออกมาจากไข่ใบเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้วิหารโบราณและจากนั้นเพียงไม่กี่วัน Glycon ก็เติบโตเป็นงูขนาดใหญ่และที่หัวก็มีผมคล้ายมนุษย์ซึ่งเจ้างู Glycon ที่ว่านี้แท้จริงแล้วมันคือหุ่นมือที่ถูกสร้างขึ้นมาและถูกควบคุมให้เคลื่อนไหวโดยนักบวชภายในลัทธิและถึงแม้ว่าลัทธินี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดแต่ทว่าก็ยังมีผู้คนจำนวนมากให้ความนับถือและยังคงเป็นสาวกมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่สี่ลัทธิบูชาเทพเจ้า Dionysus เชื่อกันว่าชาวกรีกไมซีเนียนได้บูชาเทพเจ้า Dionysus มาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล โดยพระองค์ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งไวน์เทศกาลรื่นเริง การละครและปิติสาร ซึ่งในอดีตนั้นก็มีการจัดเทศกาลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ขึ้นมามากมาย จนทำให้เชื่อกันว่าเทศกาลเหล่านี้นั้นคือรากฐานสำคัญของการสร้างละครของชาวกรีกซึ่งละครที่ว่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวตำนานความเชื่อต่างๆ อย่างเช่นในบทละครที่มีชื่อว่าเดอะบาเคได้กล่าวไว้ว่าเทพเจ้าไดโอไนซัสได้สั่งให้คนที่บูชาพระองค์ต้องแต่งกายด้วยชุดที่ทำมาจากหนังสัตว์ และมีบทละครส่วนหนึ่งได้กล่าวว่ามีผู้หญิงที่เป็นผู้ติดตามของพระองค์ได้ทำการฉีกร่างสาวกเพศชายออกเป็นชิ้นๆได้ด้วยมือเปล่า ซึ่งมันก็ทำให้นักวิชาการเกิดความสงสัยว่าเจ้าพฤติกรรมสยองขวัญแบบนี้พวกเขาเคยทำมันจริงๆเพื่อบูชาเทพเจ้าหรือไม่ อีกทั้งยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าไดโอไนซัสนั้นคือผู้ปลดปล่อยที่หมายถึงการใช้เหล้าองุ่นในการปลดปล่อยจิตใจเบื้องลึกของตัวเองจนเกิดเป็นความบ้าคลั่งหรือไม่ก็ปลดปล่อยจนมีความสุขอย่างเหลือล้น อันดับที่สามลัทธิ Orphism สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตายนั้นชาวกรีกและชาวโรมันบางส่วนเชื่อว่าหลังความตายนั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการก้าวเข้าสู่โลกสีเทาซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีความรู้สึกใดๆในขณะที่ผู้คนบางส่วนเชื่อว่าความตายจะพาดวงวิญญาณของเรานั้นไปเกิดในร่างใหม่แต่ทว่าความเชื่อของลัทธิ Orphism นั้นแตกต่างออกไปโดยพวกเขาเชื่อว่าปลายทางที่แท้จริงของชีวิตหลังความตายนั้นคือสวรรค์แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นได้พวกเขาต้องทำการสวดภาวนาถึงเทพออร์ฟิอัสซึ่งเทพองค์นี้สามารถที่จะบันดาลให้พวกเขาไม่ต้องไปเกิดในร่างใหม่และหลังจากที่ตายไปคุณก็จะได้เจอกับผู้คุมวิญญาณซึ่งเขาจะเป็นผู้แนะนำคุณว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะไปสวรรค์ได้ซึ่งหนึ่งในคำแนะนำที่ว่านี้ก็คือการที่คุณต้องบอกเพอร์เซโฟเน่หรือราชินีแห่งโลกหลังความตายว่าเทพไดโนซัสได้ปลดปล่อยคุณแล้วเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับอนุญาตให้ไปสู่สวรรค์ได้ อันดับที่สองลัทธิ Eleusinian ในตำนานเทพเจ้ากรีกโรมันได้กล่าวว่าเมื่อเฮดิสได้พาตัวเพอร์เซโฟเน่ไปที่ยมโลกเทพดิมิเทอร์ผู้ที่เป็นทั้งแม่และเป็นเทพแห่งการเก็บเกี่ยวก็ได้เกิดความเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากจนทำให้พืชผลทางการเกษตรบนโลกมนุษย์เหี่ยวเฉาและตายไปจากนั้นในเวลาต่อมาก็ได้มีการกำหนดว่าเพอร์เซโฟเน่จะสามารถกลับมาที่โลกมนุษย์ได้เพียงปีละหกเดือนเท่านั้นนั่นจึงทำให้เทพดิมิเทอร์กำหนดให้พืชผลสามารถเติบโตได้ดีในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนเท่านั้นและจากตำนานนี้เองทำให้ผู้ที่เคารพบูชาเทพดิมิเทอร์จะมารวมตัวกันที่เมืองอิลูซิสทุกๆปีเพื่อทำการค้นหาความลับของโลกหลังความตายโดยพวกเขาได้มีการปฏิญาณตนว่าจะไม่มีวันเปิดเผยว่ามีอะไรเกิดขึ้นในพิธีบ้างแต่สิ่งที่คนภายนอกพอจะทราบนั้นก็คือการที่สาวกที่เข้าร่วมพิธีจะได้รับการสอนเกี่ยวกับวงจรชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่เกิดไปจนตายโดยพวกเขามีความเชื่อที่อ้างอิงกับเพอร์เซโฟเน่ที่สามารถไปมาระหว่างยมโลกและโลกมนุษย์ได้ดังนั้นพวกเขาจึงเชื่อว่าผู้ที่บูชาแม่ของเพอร์เซโฟเน่หรือก็คือเทพดิมิเทอร์นั้นก็จะสามารถหลีกหนีจากความตายได้เช่นเดียวกัน อันดับที่หนึ่งลัทธิพีทาโกเรียน หลายคนนั้นอาจจะรู้จักพีทาโกรัสในฐานะของนักคณิตศาสตร์แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าเขาคนนี้คือผู้นำของลัทธิพีทาโกเรียนโดยที่ใครเป็นสาวกในลัทธิพีทาโกเรียนก็จะต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันที่เมืองโครโทนประเทศอิตาลีโดยพวกเขามีความเชื่อว่าพีทาโกรัสคือผู้นำอันสูงส่งและเมื่อใดก็ตามที่สาวกค้นพบความรู้ใหม่ทางคณิตศาสตร์พวกเขาก็มักจะยกความดีความชอบนี้ให้แก่พีทาโกรัสและในทางตรงกันข้ามหากมีสาวกคนใดนำข้อมูลภายในไปเปิดเผยสาวกผู้นั้นก็จะถูกลงโทษอย่างหนักถึงขนาดกล่าวกันว่าถูกนำไปถ่วงน้ำเลยด้วยซ้ำซึ่งความเชื่อหลักของลัทธิพีทาโกเรียนนี้พวกเขาเชื่อในเรื่องของตัวเลขและวิญญาณที่กลับมาเกิดใหม่และยังมีความเชื่ออีกว่าภายในเม็ดถั่วทุกเม็ดมีวิญญาณของผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่ทำให้บรรดาสาวกไม่อาจกินหรือทำลายเม็ดถั่วได้โดยในวาระสุดท้ายของพีทาโกรัสในขณะที่เขาวิ่งหนีผู้ร้ายเขาก็วิ่งมาเจอกับแปลงปลูกถั่วมันจึงทำให้เขาไม่สามารถวิ่งฝ่าเข้าไปในแปลงถั่วได้เนื่องจากมันจะเป็นการทำร้ายดวงวิญญาณซึ่งมันก็ทำให้เขาหนีผู้ร้ายไม่พ้นและถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนั่นเอง